อ๋อฮะ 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 วันนี้เราจะมาตัดรองทรงกลางภายใน ห้า นาทีกันนะครับผม อยู่กับผมเฟิร์สหัวกรวยนะครับผม วิธีการที่เราจะใช้วิธีการนี้ก็คือจะเป็น เอ่อ ใช้เป็นหวีนั่นเอง เป็นหวีใหญ่ที่เราฝึกฝนกันมาตอนที่เรียนใหม่ๆ อ่า เป็นหวีใหญ่ จะไม่ได้ใช้เป็นหวีโต้นะครับ คนที่เข้าไปตัดในร้านตัดผมส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้นะครับว่า เอ่อ มีทรงรองทรงกลางอยู่ด้วย จะเราจะคุ้นชินกันเฉพาะรองทรงสูงกับรองทรงต่ำนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ เพิ่มเติมเข้ามา สักพักใหญ่ๆแล้วครับ ก็คือมันจะมี รองทรงกลางเนี่ยผมจะยกให้เป็นทรงที่ค่อนข้างเหมาะมากๆสำหรับคนไทย มันจะครึ่งหนึ่งของความยาวและครึ่งหนึ่งของความเหมาะสมที่จะต่ำ บางทีต่ำสหัวสำหรับบางคนมันต่ำเกินไป ถ้าสูงมันอาจจะสูงเกินไป รองทรงกลางผมคิดว่าเหมาะมากๆสำหรับคนไทยในหลายๆคนนะครับผม แต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ วิธีการกำหนดกฎเกณฑ์ก็คือด้านหลังผมจะให้ขึ้นอยู่ที่กลางใบหูนะครับ เป็นเกณฑ์ อ่า หลังจากด้านข้างไปผมก็จะใช้เป็นตัวคิ้ว หรือว่าเป็นตัว เอ่อ แง่ง ตรงนี้เพื่อเป็นการกำหนดกฎเกณฑ์ว่าตรงนี้คือรองทรงกลางนะครับ แล้วก็โค้งรอบใบหูโค้งลงมา ก็จะขึ้นอยู่กับความชำนาญหรือว่า เอ่อ รูปแบบของแต่ละคนที่จะออกแบบมานะครับผม แต่ละคนจะตัดออกมาไม่เหมือนกัน ไม่ต้องไปโทษผมหรือโทษช่างของคุณที่คุณไปตัดด้วยนะครับ ว่ามันไม่เหมือนกัน มันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เอาเป็นว่าเนี่ยผมใช้วิธีนี้นะครับ สุดแล้วแต่วิธีของใครของมันนะครับผม หลังจากนั้นผมใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับผม เบอร์หนึ่งนี้ผมเก็บตั้งใจที่จะให้เผินๆหน่อยๆเพื่อเก็บตีนผมนะครับ บางที เอ่อ หวีอาจจะเก็บได้ไม่ลึกซึ้งพอ เพราะผมไม่ได้ใช้หวีเล็ก ผมจะค่อนข้างไม่ถนัดหวีเล็กไปเลย เราก็ใช้สิ่งของที่มัน เอ่อ มีประโยชน์ที่มีอยู่แล้ว เราก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง ประยุกต์ แอพพลายต่างๆนานาใช้ให้คล่องนะครับผม ปรับคันโยกขึ้นคันโยกลง อย่างทรงนี้นะครับ เอ่อ หน้าพี่เขาค่อนข้างเป็นคนหน้าใหญ่นิดนึง ถ้าเราตัดรองทรงต่ำมันจะออกมาค่อนข้างบวมนะครับ ผมจึง ถึงบอกว่ารองทรงกลางเป็นทรงตัวเลือกที่ค่อนข้างเหมาะมากๆสำหรับคนไทย ก็คือถ้าสูงไปเขาอาจจะหน้าดูลีบไปนั่นเอง แล้วก็ดูไม่มีน้ำหนักของน้ำหนักหน้าเขา หลังจากนั้นผมก็จะมาเก็บให้ดูครับ ผมจะเก็บได้ทั้งสองแบบนะครับ ผมจะลองไกด์ให้ดูว่าวิธีการที่จะเก็บ เอ่อ รอยเชื่อมระหว่างส่วนบนกับส่วนล่างที่มันยาว จะเชื่อมกันยังไงได้บ้าง ก็คือถ้าเราใช้เป็นกรรไกรตัดเราก็จะ เอ่อ ไล่กรรไกรขึ้นไปแบบเมื่อกี้นี้ แต่ถ้าเราใช้กรรไกรฟันเราก็จะไล่แบบเดียวกันครับ แต่จะออกมา ไม่เหมือนกัน น้ำหนักผมก็จะออกมาไม่เหมือนกัน แต่จะค่อนข้างคล้ายกัน ถ้าคนที่ไม่ใช่ช่างตัดผมก็จะดูไม่ออกนะครับผม แต่ถ้าคนที่เป็นช่างตัดผมก็อาจจะดูออก หลังจากนั้นผมใช้ trimmer เป็นตัวเก็บรายละเอียดของทุกๆอย่างนะครับ เพราะว่ามันกินค่อนข้างน้อย น้อยกว่าปัตเตอร์เลียน ก็คือถ้าเราใช้เป็นตัวใหญ่เลยเป็น hair clipper เลย มันก็จะกินและกินหนาและกินเยอะเกินไป บางทีมันอาจจะเกินตรงจุดที่เราต้องการนะครับ ผมก็เลยระมัดระวังด้วยการใช้ trimmer ตัวเล็กแทนเอาแล้วกัน แล้วก็มาเก็บขอบนะครับผม เทคนิคที่ผมจะใช้ในการกันขอบก็คือการสะกิดนะครับ ผมจะไม่ได้ลงเต็มไม้เต็มมือหรือเต็มหน้าของใบมีดโกนนะครับ จะสังเกตก็คือผมใช้วิธีการสะกิดเอานั่นเองนะครับผมสะกิดให้เบามือแล้วก็มาเก็บรายละเอียดครับ เพราะว่าตอนเราใช้ลง trimmer นะมันคมไปแล้วนะครับ ย้ำนะครับว่ามันคมไปแล้วเราจึงไม่ต้องไปลงรายละเอียดอะไรเยอะ เราไปสนใจที่เก้าอี้ของช่างตัดผมแทนนะครับผม เก้าอี้ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางเพจของผมได้เลยนะครับ ทัก inbox เข้ามานะครับผม ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่มากมายหลังจากนั้นก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับทรงรองทรงกลางนะครับผมผมจะไม่ได้แบ่ง trig หรือว่าในการซอยด้านบนนะครับ เพราะว่าด้านบนจริงๆแล้วถ้าฐานเป็นรองทรงกลางก็คือด้านบนก็เป็นรองทรงกลางแล้วครับขึ้นอยู่กับความยาวในการที่เราจะประยุกต์ ให้เหมาะกับรูปหน้าคนนั้นๆนะครับผมคลิปวิดีโอนี้จะสมบูรณ์แบบไปไม่ได้เลยถ้าเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องยังไม่ได้กดไลค์หรือกด subscribe ให้ผมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าหากดูอยู่ใน Facebook แล้ววันนี้ผมเฟิร์สหัวกรวยขอตัวลาไปก่อนครับ